Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย ดังนั้นโป๊กๆอย่างเดียว
ลา
พี่ slow ปุ๊บ แก skill 3โดนปุ๊บ โยน skill 1ป๊อกๆแล้วก็ถอยไม่ต้องบวกเยอะ แล้วก็รอป่า gank แค่นั้นจบ
ได้
ไม่ต้องเข้าไปตีธรรมดาอะไรเลย ดีไม่ดีมันวิ่งใส่เราด้วย
อันนี้จะ
คำถาม
กูฟาร์มดีกว่า กูกลัว
คำถามคือป่าจะแกงไหม
ไปละ ว้าย skin ใหม่น่ารัก ย้อนไปปี 2015
อุ๊ยยิบลิ สวยมาก skin สตาร์เนเมซิสอีเวลิน
ไม่มีใครเห็นค่ะ
เตอร์นี่ XS แล้วใช่ไหม
<laughs> พี่แจ๊คอยากลอง skin ฟรีเลนไหมหนูจะส่ง skin ให้
มันมามันมา โยนโยนโยนเอาไม่โยนอะไรเลยเหรอน้อง
โอ้ยอัพคือเอาเมาส์ไปจิ้มแล้วมันไม่ขึ้น
อย่าเพิ่ง
จะรูทขาเมื่อกี้อีดอกเสือกไปกดอะไรก็ไม่รู้อย่า
คือถ้าโยนเมื่อกี้ตายหมดเลยโอ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยมันมั่นเหรอไปโยนอะไรใส่มันสิ หนีหนี ระวังมันแฟดนะ มาเราล้อมมันนะเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาแอดไหมเอาแอดไหมเอาแอดไหม
เอาสิเอาสิมีฮิวอยู่กลัวเหรอ
อะไรอะ
โอ้ผมไม่ได้ไปบน
โอ้
คือ
คือฮิว
T4 เนี่ย T4
อีกในค่ะ
ไม่ช่วยเลยเหรอ
ไม่มันแฟดตายก่อน มาสักทีเหอะรีบบาดมา <laughs> มันไม่ได้เวล
เป็นไรรอ
เน ส
ระวังมันจะสองก่อนนะรีบเคลียร์คลิปก่อน พอแล้วมันจะสองแล้วเตรียมตัวหนี
อุ้ย skill ของพี่แจ๊คสวยจัง
นี่ยิงมัน ยิงมาสิมาสิกลัวอะไรล่ะ
มี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มีอีกไหนมีอะไรไหม เห็นไหมกูโดนคือถ้ามันตันไปแล้วอะ skill ไม่โดนอะลุยเลยไม่ต้องกลัวมันสู้เราไม่ได้ พอก่อนหนูถ้าโดนตันขึ้นมาตายนะนะ เดี๋ยวพี่จะ slow ให้ถ้ารูทโดนค่อยเอา ไม่รอดแล้วมันกด skill heal ตัวเอง นั่นแหละถ้าอีแบน
โอ้ยอะไรนักหนา
damage มันอยู่กับมัน
กลับดีกว่า
รอป่าก็ได้ไม่ต้องรีบ อยู่ในนี้มี skill อะไรก็โยนไปแล้วมันแฟดมานั้นน่ะ คือโอ้โหศาสตร์เกินน้อง
อุ้ย
ว่าแล้ว
ว้ายพี่แจ๊ค
มาสิมาช่วยกูตีสิ สัตว์
เออ
จะวิ่งเต้นอยู่นั่นแหละ มึงโยนน่ะเครื่องที่มันอยู่ข้างล่างน่ะโยนใส่มันไปเลย
ฉันไม่ไปเอาข้างล่างใช่ไหมช่วยฉันหน่อย ฉันจะไปเอาปูตรงฉันจะไปปูด้านล่างช่วยฉัน
มันไม่มีมานาเมื่อกี้จะวีน
เออ
คือตีธรรมดาก็ได้ค่ะ
โอ้เริ่มมันเยอะอ่ะ
แกไม่มีมานาฉันไม่มีเหลือเลือดเดิมเมื่อกี้กูยังสู้เลยเคลียร์ creep ย้ายเข้าไปตี creep เข้าไป ไปละสาด
อะไรนะคะ
รีบแกงเหอะรีบหกเหอะ
<laughs>
สาด
ไปแล้วแล้วแหละเหรอ
โอ้ เพราะว่าตอนนี้ creep ใกล้ตายหลายตัว เออโยนเข้าไป
เฮ้ยป๊อปปี้บนค่ะป๊อปปี้บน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 ป๊อปปี้ปัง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 ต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 งแตงติงตัง
พี่มา มาดูกันซิว่าอะไรจะขึ้นต่อ
แกคึกอะไรวะวันเนี้ย
ระวังระวัง
เล่นมาเวลไง
ผม teleport กลับบ้านดีไหมเนี่ย
เอามาเลยค่ะ
ได้หมดผมมีตันต่อ
ระวังแกระวังนะ แกตายได้เลยนะเย
ระวังโดนเข้าบ้านนะ
ซัมเมอร์อย่ามาเอาระเบิดมาให้ฉัน
โอ้ยมันแฟดออกค่ะ
รำคาญแดนวะ
ก็บอกแล้วว่า damage มันจะมาจากแบล็
เสร็จแล้วค่ะมันไม่มี
แกไม่ได้มาแกแกหรอก
teleport ใช่ไหมคะไม่มีโอเค hard
ไม่มีครับไม่มี
คือป่าพูดมากมากเมื่อไหร่จะมาแกง
ไปแล้วแต่ไม่ใช่เลนกลางเฉย
ใจมันตาย
ฉันไม่ได้ใส่อารมณ์นะคะ
ไม่น่ารอดแล้ววะเออฮิวเลยเออเดี๋ยวเออกดไปเถอะมาเตรียมตัวมีอะไรอีกไหม
เอาอยู่ไปกลัวตายวะ ไม่มีอะไรแล้ว
เออ เอาเวลพอกูจะกลับละ
ขอโทษนะครับเสียงดังมากเลยครับเอ้ย
เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม
อุ้ยมีเอ็กมีบีบาเรียอยู่ถ้ามันจะได้เตรียมตัวแกเก็บ skill 2ไว้พอไม่ต้องอายัด
ได้
skill อะไรอื่นเลยเกิดอะไรขึ้นค่อย อุ้ยชิบหายแล้วเก็บ skill 2ยังไม่ฮิวนี่หว่า
เมื่อกี้หรอวะ
เออโยนเข้าไป
มีฮิวแล้วมีฮิวมีฮิวอยู่มีฮิวอยู่
แก๊งแทงไปนะถอยนะครับผมไม่มีมานา
กลับ ไปกันเถอะพวกเราพอแล้วพอแล้วอีนั่นมันจะมา
อยู่กลับบ้าน
ป๊อปปี้
โอ้ยรำคาญโควิดเนี่ย มันจะเอาอะไรหมดแล้ว
ใช่ไม่ทันค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเก่งล่างต่อค่ะ
หามาก
ฉันจะเปิด ulti ให้รอก่อนอยู่แถวๆนี้แหละไม่มี control แถวนี้ไม่มีเช็คหมดแล้ว ฉันมี ulti อยู่
อย่าอยู่พุ่มเดียวกับหนูค่ะอย่ามารู้ค่ะ
อย่าเพิ่งซาเลฟินอย่าเพิ่งซาเลฟินต้องมี
อยู่ข้างนอกเลยค่ะ
ulti ก่อนอย่าเพิ่ง สัตว์
เยะ
บอกว่าอย่าเพิ่งซาเลฟินยังไม่หกเข้าไปทำไมล่ะ
มันจะหกแล้วอ่ะ
ก็มันยังไม่หกก็คือไม่หกค่ะถ้าหนูเมื่อกี้หนูเปิด ulti มันยังได้อยู่เนี่ยเซลอีป่ามันตายฟรีไม่ใช่หรอก
หกแล้วหกแล้ว เออป่าเข้าไปทำไม
ไม่ค่ะหนูอะค่ะเข้าไปทำไม
กูการันตีให้เลยนะเมื่อกี้
เฮ้อ
หนูเข้าไปทำไมหนูหกก่อนค่ะ
คือไม่ต้องก็ได้
เออ
เมียตีไม่น่าไป slow มาแล้วก็ตีไปทำให้ได้เดี๋ยว slow ให้ไป แบนระวังระวัง
ระวัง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 
เออนี่แหละ
อีสัตว์ โอ้แหละ
หลบสวยมากอันนี้ฉลาดไม่งั้นตายแน่ถ้าโดน
อีแจ๊คคือเขา
skill 2แบนเมื่อกี้ถอยถอยพอแล้ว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 กลับเถอะ
โดนไปไม่ไหว
อยากยิงอีนี่ว่ะ
ทำไมเสียงยาซาน่าเบาจัง
มี skill อะไรบ้าง
ตั้งขึ้นยังคะ
หมด
ให้กลับเถอะ
ทุกอย่าง
เฮ้ยเอาได้นะซัมเมอร์มาเร็วมีโล่ไหม เออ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 โอเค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 
เคลียร์คลิปพี่ skill เคลียร์ creep ไหม เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายออกมา
ไม่มีว่าง
กลับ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 ไม่ต้องสนใจว่ามันจะยังไงออกมามัน
มีฮิวมีฮิวอยู่
no
แพงแพงกลับบ้านนะ
ข้างล่างไม่มีแฟดแอสค่อยมากลางโดน
ไว้ค่ะตรงกลางค่ะกลางโดนค่ะ
แต่ว่าชีถึกอยู่ชีเล่นแท้ง
กลางไปค่ะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
กลางไปค่ะ
ไม่ไม่อื้อหืออุ้ยอันติยังไงยังไงอันติจะโดนไหม
ไม่ฉันจะยิงเช็คอย่างเดียวฉันไม่อันติมั่ว
หนึ่ง แกอันติโดนแน่นอนแล้วไม่ต้องอะไรแหละ เก็บงาน
หายไปไหนวะ
ในป่าใน
ชีเสิร์ฟชี
นี่ไง
พุ่มมันอยู่ในพุ่ม
เสิร์ฟชีป้อน โอ้ยลืมเปลี่ยนเป็นสแกนก่อน
ฉันยิงอันติเข้านี่รอ
อุ้ย
โบ๊ะอ่า
เป๊ะ
ทำได้ไหม
แพงแพงหายครับวิ่งกลับมาเลย
จบไหมอะไรแหละ
อยากกินเน่
สวย
แพงแพงยังหายอยู่นะ
แกไม่เปิดโลกให้ฉันนะแกจะได้ assist
เปีย
มันลิฟต์หรือเปล่าวะผมไปดูเลย
ฉันหวานในนี้เองหลบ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 
โอเคไม่มี
ไม่ต้องเข้าลึกนะไม่ต้องเข้าลึกถ้ามันดักเรามันเปิดแกได้ ฉันไม่มี ulti ร่างหายเช็คทุกพุ่มระวังตัวอยู่นี่อีแบนอะอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป โอเคมันไม่มา
โอเคมัน
คือต้อง panic ไว้ก่อนเราไม่มี ulti หมายถึงกูเนี่ย
หนูเหลืออีก16 วิ15 วิมีอันเตย
ไม่ได้จ้ะ
ไปนะมันไปหมดแล้วนะป่าด้วย กลางต้องมาเติมนะผมมาเติมอยู่กลางต้องมาด้วยนะถ้าจะมาผมมาแล้วเอาแก๊งแพงก่อนได้นะถ้าจะเอา
อีแอดมาเล่นคาเคนฉันเล่น ปล่อยไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
โอเคโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้แจกหน่อย
มีอันตีเด้
เดี๋ยวผมโซนให้
รอก่อน ulti พี่40 วิไม่ต้องรีบแกระวัง ถ้าอีแบนมันมั่นขนาดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันไม่มาแล้วผมโซนให้แล้ว
ถ้าแกแบบอีแบนวิ่งเข้าแกนะถ้าแกแบบรู้โดนนะ ulti เลย
ได้ค่ะ
ได้ว่าหก แบบนะ
เจ็บนะแอดมึงอะ ตรงนี้มี control นะแหลกๆอย่าเดินมาตรงนี้มี control ulti ฉัน20 วิ
วิกเกอร์หาย
กลางระวังกลางระวังแอดไป หวาด มีสแกนไหมปัก control เลยเดี๋ยวช่วย
มี control
โอ้ฟัก
บนโดนบนโดนเตรียม ulti เตรียม
โอ้เชี่ย
ulti เดี๋ยวรอเลยรอเลยฉันมี ulti อยู่
อาเบเบ
เดี๋ยวเล็งแอดไว้นะ
อาเบ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็นไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าหาจังหวะเอาเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวมีแฟดไหมไม่มีโอเค ฉันอยากให้แก flash ulti แป๊บนึงรอป่า
ไม่มีจ้า
mid lane กำลังจะมารอก่อน มาลุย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 
เข้าเลยก็ได้ครับ
โอ๊ย
อืม
สวยละตายคู่นะ
สวยมาก
มีบาเรียอยู่มีบาเรียอยู่
มันอีควาย
เออเออเออ
มึงก็บาเรียพร้อม
เมื่อกี้มัน
เออ
กูนั่นแหละ
โดนพี่แกแล้วมันไม่ไปต่อหรอ
ใน แกงแพงอันติไปแล้วครับแต่
จริง
ต่อแต่มันได้แค่นั้น
ว่ายังมีแฟลช แต่แกงแพงไม่มีอันติ
น้อยอ่ะ
อีป๊อปปี้อยู่ไหนถอยกันดีกว่า
ต่อให้อยู่นะเมื่อกี้
ไม่ลึกดีกว่า ถอยกันเลยถอยกันเลยอย่าเมื่อไปก่อนเลยกลับบ้านก่อนเลย
โอ้
We can
ฮะ
we เซนมาก
แฟลช
โอเคเปลี่ยนเป็นสแกน
โคตรจะรวยอ่ะ
ไอโกโบ
เจอกูขยแยดเมืองไม่ ตอนแรกกูกลัวมึงนะตอนนี้มึงเก่งอย่างเดียวกับมินเนี่ยนเซตมึงดีเฉย
เนอะ ตีดอก คือ CS ไป 116ตัว
คือ skin มึงสวยกว่าก็เลยให้มึงเก่งเป็นคนแรก
ไฮนูนแอช
ว้ายมีค่าหัวด้วยหรออ้าวอย่าตายนะ
อย่าตายนะแต่ว่าเก็บ ulti ก่อนอย่าเพิ่ง ฉันจะเปิด ulti ให้แกค่อยเข้าก็ได้
แก slow ให้โดนก่อนซัมเมอร์
คอเบ
แต่กำลังไปค่ะ
ติแกจะได้โดน
ใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งเข้านะคะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แป๊บหนึ่งยายแหลกจะเข้าแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวไปเลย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 ยายแหลก
กำลังไปค่ะ จะไปไหนกันล่ะคะ
มีฮิวให้ได้แหลกไหม
ได้อย่าเพิ่งตาย ไม่มีไม่มีอะไรเลย
เออ คือกูเอาหน้าถ่ายแล้วกูทำอะไรกันอยู่
โดนอีกแล้ว
วิ่งอยู่ค่ะ
ไม่
ถ้าวิ่งเร็วกว่านี้กูแฟดแล้วค่ะ
พี่เข้าเร็วเกิน
วิกเตอร์หาย
พี่เข้าเร็วเกินค่ะคืออะไร
มี ulti มี ulti รอก่อนรออีแบนโผล่มาก่อนกูยิงแน่
มันพีไม่เร็วนะคะ
โอ้ 20 วิ
มันเอามังกรแน่เลยนั่นไงถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอีนี่มันเอามังกรแล้วมันจะลงมาหาเรา
มันล็อกล่างมันไปออกไกลๆนะคะ
มาเลยร่างกูตายตลอดเลยอะคือเด็ก
มี ulti ไหมมี ulti ไหมเอ้ยรอแหลกมาอีกรอบก็ได้
7 วิ5 วิ
ไม่ตายแล้ว
เรามาตายอีกรอบ
เราไล่แหละมาอีกรอบหนึ่งแค่ได้แหละ
เรามาตายอีกรอบ
ไม่เอา
มาแทน
ตายแล้ว
มีคาเบฟตอนนี้มีราคาเบฟเบฟ
ตายอีกแล้ว
ถอยดีกว่า
อยากอุ้ยอย่า
ครับ
แต่ตายแล้วเอดีเกิดไงแหละมันต้องแลกกัน
มี ulti ใช่ปะ
ไม่
โอ้ยได้โบสโตนแล้ว
ไม่มาดักมาดัก
คือกู
เจ๊
สแกนมีไหม
ก็ไม่ตายไง
มีสแกนไหมดักได้สแกนมีไหม
มี
โอเคไม่ได้แล้ว
นั่นโอเค
โอ้ยโปแล้ว
ปากกลางปากกลางปากกลาง รอตรงนี้แหละรอตรงนี้แหละ แยดมาแน่เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
มีทีพีอยู่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ถ้าไปกาล่างดีกว่า
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
จะตายปะ
ได้กูมี ulti เดี๋ยวกูเปิดให้มันเห็นแกยายแหลกแต่ว่ามันโง่หรือเปล่าแอดโดน
จะตายไหม มันไม่สนใจ
สวย
สวยมากสวยมาก
สวยมากอันเนี้ยโคตรสวยเลย
ไปต่อไม่กระโดดกระโดด
อืม
ฮิวให้ชีหน่อย
ไม่ม
กูจะตายแล้ว
ี
เออ
สงสารอะ
กูจะตายกูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วมาเห็นเนี่ย
สงสาร
คือยังไง
นี่
คือแกมาจังหวะที่ฉันจะไม่มีตลอด
ไม่เป็นไรฉันได้คิวฉันเกิดแล้ว
เห็นไหมล่ะ
กลับค่าหนู
ใครมาทักกูอีกเนี่ย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งวีน
ซัมเมอร์แบกมากตาเนี้ยคือแบกใจสุดๆอ่ะ
คือเดี๋ยวได้ Moonstone มาแล้วอย่าเพิ่งร้องไห้นั่นแหละ
สิ่ง
นี่เอาแล้วนะคะคราวนี้แกอยากได้ฮิวใช่ไหม
หนีหนี ตรงกลาง ตรงกลางเอาป๊อปปี้เข้านะ
ก็แท็ก
อะไร
มูสโตไม่พอค่ะรีเดมชั่นค่ะ
กลางบนโดน
โอ้
เออเดี๋ยวออกให้เดี๋ยว
<laughs> บนโดนลุม แย่แหลกไม่ต้องมาล่างแล้วฉันไหวแล้วขอบคุณมาก
ไม่ไปละจ้า
เออ
เออ
ไม่ไปละจ้า
ว้ายแดน่ากำลังไปช่วยแดน่ากำลังไปช่วย
ไม่ใช่ แกจะงอนฉันไม่ได้นะคือฟังแก
ใบได้สวยมากใบได้สวยมาก
นะ
คือถ้าแกงอนฉันแกจะไม่ได้
อุ้ยหนี
นี่พูดเอาตายอยู่ดี
ก็ให้กูแทนมาให้กูแทนแล้วแหละก่อนไปเลย
เลือกเอาน้องอะไรแหละ ถ้าน้องเลือกที่จะงอนพี่ตอนนี้มีทุกอย่างมีคิวแล้ว
20 บาทนะก็จะตก
ทำไมได้นะ
ไม่ต้องกลัว
เป็นของนุ้งนี
ถ้าสโลได้อะ
อย่านะ
ที่ป่ามัน
เอีย
แหลม
เป็น
น่า
นิดนึงกู
ของน้องอามา
จะมีแฟดนะ
ยิงนะ
รังคน
มีแฟดมีบาเรียเอียตอนเนี้ย
เต็งเดี๋ยวเขามาถ้าเขาไม่ตายมาเต็ง
skill check อ๋อแบนอยู่กลางแบนอยู่กลางแบนอยู่กลาง
ซัมเมอร์ระวังนะมันลงมาหาซัมเมอร์สองตัวเลย
มันกำลังลงมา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 
ถ้ายิง ulti ใส่แอดได้ถ้าแอดมีแฟดก็แล้วแต่
เอาแม่เอาแม่ดีเอาแม่ดีเฮียนี่เอาเฮียนี่เด้อีเฮีย
ผม teleport มาผม teleport มา
อี
ชามได้ผม
ตุ๊ดเนี่ยอีตุ๊ด
ไอ้นี่ต่อ
แอดโดน ไม่มีทางรอดค่ะถึงจะแฟดแล้วก็ไม่รอดค่ะอีควาย
ว้าวเป๊ะมาก
เอาไหมคะ เออ
อย่ามั่นค่ะ
เมียตีนะครับเบเบ้
ulti กูไม่เคยพลาดค่ะน้อง
คือเรา
Riff hurt
แข่ง
ระวังโดน
hurt
ตั้งแต่ล้างนะ
โอ้
R ward
ว้ายเอาเลย
แป๊บหนึ่งกูจะตายกูจะตายอย่าเอาระเบิดมาหากู
เนี่ยแจ็คแทงแจ็คแทงแจ็คแทงอยู่
เอาวิ่ง
ไม่ตายมีอยู่
โอ้ย
ระเบิดมันแรงวะ
มาดิมาดิมาดิแฟดดิ
ผมไปช่วย
โอ้ยแต่จริงสัตว์
ว้ายมีฮิวไหมอ้า
เยอะ
thank you so much
นิดว่าจะสแต็ก
กูไปแล้ว
มีอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยพี่พอ
เอาใช่ไหมได้จ้า
ในแลบมาไม่มีที่อะไรเลย
แฟดกลับบ้านเถอะแกจะเอาคลิปก็อยู่เลยแกจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
ต่อ
ไปเคลียร์ก่อนไหมซัมเมอร์ช่วยแจ็คเคลียร์เว็บเนี้ยไปอ่ะ
เอาเลย
เอาไปเลยไปเลย
ซัมเมอร์ MVP มาก
จริง
คือเปย์อ่ะ
เออ
MVP กับยายแจ็คนะ
ให้เอาคีย์เลยไหมหรือว่าไม่เอา
ไม่ต้องก็เอาแค่เว็บเมื่อกี้ มันกำลังวิ่งขึ้นไปข้างบนอีนั่นอ่ะอีป๊อปปี้อ่ะมันกำลังจะไปเอาเลสมัน
ป๊าป๊าป๊าอยู่วอนี่
มึงจะเอาไหมล่ะไอ้สัตว์
ตายนะครับ
มึงจะเอาไหมล่ะไอ้สัตว์
นี่
เกือบโดนด้วยแอด
ไม่โดนถ้าโดนจะตายนะคะเมื่อกี้บอกเลย
มันน่าจะไปหมดเลยนะมันน่าจะไปหมดเลยนะ
แก
เอาอี
อะไร
ซัมเมอร์ไปเร็ว
เหี้ย
อะไร
ซัมเมอร์ไปเร็วซัมเมอร์ไปกลางซัมเมอร์ไปกลางซัมเมอร์ไปกลาง
ต้องชนต้องชน
คือ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เมื่อไปช่วยเขาไปกลางเร็วลูก
เมื่อวิ่งไปเลยเมื่อไปกลางหน่อยไปคนเยอะ
ไปจ้าทุกมันนะ
ไปจ้า กำลังไปครับเบฟอย่าเพิ่งร้องไห้อย่าเพิ่งวีน
โอ้ย
โอ้
มีฮิวมีฮิวเก็บฮิว
แต่ได้โดนสตันก่อนนะมันเสียจังหวะใช่ไหมล่ะฉันรู้เรื่องแก
เก็บฮิวไว้ให้น้องไรแหละเก็บฮิวไว้ให้น้องไรแหละ
ไอ้แกตายอีกแล้วเหรอ อันตีเข้ากลางแกอันตีเข้ากลางตรงนั้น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 
ยิงกติเข้านี่ยิงกติเข้านี่มันจะโดนสักคน ป้า
อีแบนโดนอีกแล้ว
โอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้โอ้โอ้เสียวหีโอ้โหเสียวหีฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพื่อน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 จะตาย
ยายา
มันมาถึกจังอ่ะ
ตาย
ยายยายยายแป๊บนึงกำลังไปยาย
เพื่อน อีแบนยายไม่ไหวแล้ว
โดนสโลยายเว้ยหนีหนีนี่อะไรไม่รู้
ปองแปง ถึงปังตองแปง
เสียงเหมือนคุณกั้งเมื่อกี้
โอ้ เออ
เออ
ว้าวถ้าโดนเมื่อกี้กูอยากเข้าอยู่
ตายก่อน
ทำไมมัน ทำไมแกงแพงมันถึกขนาดนั้นน่ะ
ไม่แกไม่แรงเลย
กินส้มเปล่า
อืม
ไม่ทราบเหมือนกัน
กูหรือกูว่าอยู่หรือ
เพราะว่าอะไร
ทำไมหนูไม่แรง
บอกอะไรหรือบอกไออีอีเฮีย
เพราะว่าตาย แก๊ง
เพราะว่า
ให้
เด่นละ
หนูให้คนอื่นหมดเลยไงแต่คือหนูเป็นไอพีดีหนูแบบเป็นผู้ให้โนหนึ่งไงคือแบบหนูถามแบบว่าจะเอาไหมหนูก็ให้ไงเขาจะเข้าใจไหม
ลูนานก่อนเลย
คือไม่น่ามาเลย
ยอมแพ้แล้ว
เอ้า
ฮะ
เอา
เอา
อะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
หนูยังไม่ได้คอมโบเลย
คือค่าซัมเมอร์ได้คือยอมแพ้เลยเหรอ
หน่อยอ่ะ
ค่าซัมเมอร์ได้คือยอมแพ้เลย
คือกูเล่นหง่อมขนาดนี้ยังจะยอมอีกเหรอ
แต่พี่เล่นเป็นไง